ลำดับต่อไปครับ ผมขอแนะนำคณะกรรมการฝ่ายต่างๆที่ได้รับการแต่งตั้งจากสหพันธ์มวยนานาชาติดังต่อไปนี้นะครับ สักขีพยานจากประเทศออสเตรเลีย มิสเตอร์เรรีด ที่ปรึกษาฝ่ายต่างประเทศจากประเทศออสเตรเลีย มิสเตอร์สแตนเบียด ผู้แทนสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ประจำประเทศไทยทำหน้าที่ควบคุมการแข่งขันนะครับ นายสมพงษ์อัจฉานุเคราะห์ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีจากประเทศออสเตรเลีย มิสเตอร์โทนี่มาเรตา กรรมการให้คะแนนจากประเทศเยอรมนี มิสเตอร์มันเฟรดคูเลอร์ กรรมการให้คะแนนอีกท่านหนึ่งนะครับจากประเทศแอฟริกาใต้ มิสเตอร์เนวิลโฮต กรรมการให้คะแนนอีกท่านหนึ่งเป็นกรรมการชาวไทยนะครับ กรรมการสมศักดิ์สิริอนันต์ นายแพทย์ผู้ควบคุมการแข่งขันนะครับ นายแพทย์วิชัยอ่อนคำ โปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขัน นายเอกรัฐชัยโชติช่วง ดำเนินการถ่ายทอดสดโดยบริษัทเกียรติกุลินโปรโมชั่นจำกัดนะครับ และต่อไปนี้นะครับ เป็นเวลาที่แฟนกีฬาแฟนมวยชาวไทยทั่วประเทศรอคอยนะครับ เป็นคู่เอกของรายการ เป็นการชกชิงแชมเปี้ยน IBF สถาบันหลักนะครับ หรือว่าสหพันธ์มวยนานาชาติที่ว่างในรุ่นฟลายเวท ระหว่างนักมวยทางด้านมุมแดง เป็นรองแชมป์โลกอันดับเจ็ดชาวไทย น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ อำนาจเกษตรพัฒนา ใช่ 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 คู่ต่อสู้ของอำนาจเป็นนักมวยจากประเทศฟิลิปปินส์ อยู่มุมน้ำเงินนะครับ เป็นรองแชมป์โลกอันดับห้า เจ้าของสถิติชก สี่สิบสาม ครั้ง โดยเกือบ หก ปีหลังสุดชนะรวด สิบห้า ครั้งนะครับ น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ได้ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่ากัน ร็อกกี้ ฟูเอนเตส เราพักชมโฆษณาครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาชมความเข้มข้นเร้าใจในยกที่หนึ่งครับ
รถเกี่ยวนวดข้าวของเกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มไวไฟเร็วแรงรวย
คืนนี้เรามาย้อนเวลาอีกครั้งนะคะ
มหัศจรรย์แชมพูสระเปลี่ยนสีผมพาแคเบซี่แค่สระก็เปลี่ยนสีผมได้ง่ายๆ
คุณยังดูสวยเหมือนเดิมเลยนะ
พาคาเบซี่มีจำหน่ายแล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ทางโบ ใช้คาถาอะไรวะ ปุ๋ยรุ่งอรุณใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดก
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้
ความมั่นใจผมไม่เคยเปลี่ยน
ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เราเรียกลูกฟูเอนเตสแล้วแต่นะอันไหนง่ายแต่มันง่ายทั้งสองอย่างไม่แล้วนะ
กลับมาที่อาคารลิปตพลบนะครับสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดนครราชสีมา นี่เป็น แมตช์ใหญ่ของเกียรติกิรินโปรโมชั่นในปีนี้นะครับนั่นก็คือการขึ้นชิงแชมป์ IBF ซึ่ง ผู้ท้าชิงนั้นเป็นนักชกที่ค่อนข้างมีประวัติมีผลงานที่น่ากลัวเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือ ร็อกกี้ฟูเอนเตสนะครับ ก็บางจังก็ขอใช้คำหน้านะครับเพื่อให้ท่านฟังและกระชับและเข้าใจง่ายก็คือร็อกกี้ผู้ท้าชิงเริ่มแล้วนะครับอำนาจเกษตรพัฒนากับร็อกกี้ฟูเอนเตส
เป็นเวลา สิบหก ปีกับ หนึ่ง เดือนนะครับที่เมืองไทยเราร้างเข็มขัดแชมป์โลกของสถาบันนี้ครับ IBF หรือว่าสหพันธ์มวยนานาชาติ วันนี้ครับอำนาจเกษตรพัฒนาหรือว่าอำนาจรื่นเริงครับนักชกในวัย สามสิบสี่ ปีครับจากจังหวัดชลบุรี ชกมา สิบเอ็ด ครั้งครับชนะรวดครับเป็นการชนะคะแนน หก ชนะน็อก ห้า เป็นรองแชมป์โลกอันดับ เจ็ด นะครับ ส่วนร็อกกี้ฟูเอนเตสนั้นเจ้าของฉายาว่าโรสวอริเออร์นะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับจากเมืองเซบูฟิลิปปินส์ครับ ชกมา สี่สิบสาม ครั้งครับชนะ สามสิบห้า ครับ แพ้ หก เสมอ สอง ก็เคยเสมอกับชนะปอเปาอินเคยแพ้ไก่ชนนะครับจากทีมงานก่อเกียรตินะครับแล้วก็เคยชนะลูกเดียวต่อบัวมาศ ไปชกที่ญี่ปุ่นนี่ เรียกว่า สิบห้า ไฟต์หลังนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับน่าสนใจมากครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับดรสมชายหยกอุบลที่ให้การสนับสนุนและให้การดูแล อำนาจเกษตรพัฒนามาโดยตลอด
ครับ
เกมนั้น คล่องแคล่วมากนะครับ
นี่คือศึกครั้งสำคัญในชีวิตของ อำนาจเลยนะครับครั้งหนึ่งเคยทำศึกในแบบมวยสากลสมัครเล่นชิงเหรียญทองแดงนะครับรอบชิงเหรียญทองแดงแต่ก็พลาดนักมวยมองโกเลียแต่ว่าคราวนี้มีโอกาสชิงแชมเปี้ยนโลกครับ นี่คือยอดมวยสามแบบนะครับไม่ใช่สองแบบครับแชมเปี้ยนมวยไทย เหรียญทองกีฬามวยสากลสมัครเล่นในซีเกมส์เอเชียนเกมแล้วก็กำลังจะเป็นแชมเปี้ยนโลกครับ
เป็นยอดมวยสามแบบหรือไม่นะครับ ติดตามให้กำลังใจกันครับวันนี้อำนาจได้เปรียบ รูปร่างช่วงชกนะครับได้ร้อยกว่า จริงๆแล้ววันนี้อำนาจจะต้องขึ้นชิงแชมป์โลกนะครับกับ Moruti Mthalane นะครับนักชกแชมป์โลกชาวแอฟริกาใต้แต่ปรากฏว่าแชมป์โลกนั้น ไม่สามารถเดินทางมาป้องกันแชมป์ได้นะครับทำน้ำหนักไม่ได้สละเข็มขัดแชมป์ไปนะครับวันนี้จึงเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับ
นี่เป็นยกที่หนึ่งนะครับ ล็อกกี้ก็มีความรวดเร็วนะครับโอ้โหฮุกซ้ายน่ากลัวมากครับ จังหวะฮุกซ้ายของเขา
เป็น ครับเป็นมวยหมัดหนักนะครับของเรานั้นฝีมือแล้วก็หมัดก็ค่อนข้างคมนะครับอำนาจวันนี้ มาสู้กันเรียกว่าแผนแผนการชก เทรนเนอร์นั้นฟิลิปปินส์ทั้งคู่นะครับของเรานั้นก็ฟิลิปปินส์ นี่เป็นนักชกในสังกัดอัลลาบ็อกซิ่งยิมนะครับเป็นเบอร์ต้นๆของฟิลิปปินส์นะครับอัลลา
เรามีเทรนเนอร์เป็นชาวฟิลิปปินส์ก็คือมิสเตอร์ฟรานซิสโกจาโร่นะครับฉะนั้นรู้ทิศทางรู้เชิงเป็นอย่างดีแล้วครับ วันนี้มีนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยนะครับวุฒิชัยมาสุขและก็พิเชษแสนสิทธิ์นะครับนักชกกำปั้นหนักมาเชียร์รุ่นพี่ด้วยนะครับ ในฐานะที่เคยชกมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยมาก่อน
จังหวะที่น่าสนใจของอำนาจก็คือการ ชิงจังหวะต่อยก่อนนะครับที่ทำได้ดีครับในยกนี้ ได้รับเสียงเชียร์จากแฟนนะครับชิงต่อยก่อนครับ มาแล้วครับ
รถเกี่ยวนวดข้าวของเกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มไวไฟเร็วแรงรวย
ยา บำรุง ร่างกาย หัวงู อ๋อพญานาคนี่จ้ะยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
จากบริษัทขายยาเพ็ญภาคจำกัด แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน พี ที ที High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมมาตรฐานยูโรไฟว์รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ภาพช้าของยกแรกนะครับ การชกชิงตำแหน่ง IBF รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เนี่ยครับฮุกซ้ายของร็อกกี้นะครับต่อยได้ค่อนข้างน่ากลัวทีเดียว ขอบคุณดรสมชายหยกอุบลครับรถเกี่ยวนวดข้าวเกษตรพัฒนา สุดยอดรถเกี่ยวนวดข้าวอันดับหนึ่งของไทย เครื่องพ่นปุ๋ยพ่นเมล็ดคาวายาม่าปั๊มสูบน้ำบาดาลยินดีเทอร์ไบน์ผลิตโดยโรงงานช่างหนูเมืองพิจิตรและรถยนต์เชฟโรเลต
วันนี้ตามแผนที่ทางมิสเตอร์ฟรานซิสโกวางไว้ก็คือใช้ความเร็วนะครับซึ่งอำนาจนั้นเป็นมวยที่มีความเร็วสูงอยู่แล้วนะครับสายตาดีนะครับตั้งแต่ชกมวยไทยแล้วก็มาถึงมวยสากลสมัครเล่นแล้วนะครับ
ร็อก
กรรมการที่ห้ามนั้นเป็นชาวออสเตรเลียนะครับมิสเตอร์โทนี่มอเรตตา
ครับ แล้วกรรมการให้คะแนนก็ชาติเป็นกลางสามสองคนนะครับแล้วก็กรรมการชาวไทยหนึ่งคนต้องเรียนนะครับว่าร็อกกี้นั้นชกในต่างประเทศนะครับอินโดนีเซียญี่ปุ่นนี่ชนะคู่ต่อสู้ตลอดยกเว้นที่เมืองไทยนะครับยังเป็นอาถรรพ์ของเขาอยู่แต่ว่าวันนี้เขาหวังนะครับหวังว่าจะมาเป็นแชมเปี้ยนโลกในบ้านเรา อยู่ที่อำนาจนะครับการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี
ใช้ความเร็วนะครับสายตาที่แหลมคมนะครับใช้การกระแทกยับซ้ายดักด้วยขวาเอาละครับเคาะตอด
แล้ว สังเกตนะครับมวยที่มีคุณภาพเลยนะครับเตรียมตัวมาชิงแชมป์โลกนี่ สวมกางเกงนี่ของเขาเตรียมมาเลยนะครับ
เอา
เอาครับชุดนี้สวยครับ
ชุดนี้เราได้สามหมัดนะครับ ซ้ายแล้วขวาแล้วตามด้วยซ้าย แต่ก็ยัง ต้องดูให้ละเอียดนะครับอำนาจเพราะว่าการเดินเข้ามาของร็อกกี้นั้นเดินแล้ว ออกอาวุธออกหมัดได้แรงครับ
ก็ต้องการจะเป็นแชมป์โลกคนที่สี่ในขณะนี้ของฟิลิปปินส์เพราะมีอยู่สามนะครับไม่นับปาเกียวนะครับแมนนี่ปาเกียวนั้นเป็นแชมป์มหาชน ฟิลิปปินส์ตอนนี้มีแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ สอง IBF หนึ่งนะครับ
ครับ
หมัดขวาอันตราย
ของเรานั้นมีแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี หนึ่งนะครับแล้วก็แชมป์เฉพาะกาลอีกสองนะครับ เรามีแชมป์โลกตัวจริงเป็นคนที่สองนะครับก็ติดตามนะครับให้กำลังใจอำนาจกัน
สิ่งที่เรามั่นใจในขณะนี้ก็คือสายตาของอำนาจค่อนข้างดีนะครับ จังหวะดึงหลบจังหวะ อ่านใจคู่ต่อสู้นั้นทำได้ดีเนี่ยครับ
คือเรียกว่าต้องไม่โดนเลยนะครับเพราะว่าฟูเอนเตสนั้นเป็นมวยประเภทลำหักลำโค่นดีครับมีลูกหนักลูกแรง
แต่ก็ยังเชื่อว่าอำนาจเอาตัวรอดได้โดยเป็นนักมวยที่ ไอ คิว สูงนะครับชกด้วยความชาญฉลาดนะครับ
ระยะประชิดนี่ฟูเอนเตสยังไม่มีโอกาสได้ออกมาตัดลำตัวครับเป็นลูกเก่งของเขานะครับ
เป็นยกที่สองนะครับ
ก็เข็มขัดเส้นนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ IBF เคยเป็นของนักมวยไทยนะครับพิชิตสิทธิ์บางประจันก็ยี่สิบปีมาแล้ว
พิชิตบอกว่าอำนาจทำให้ได้นะครับเข็มขัดเส้นนี้เคยเป็นของผมมาก่อนต้องทำให้ได้ครับหมัดขวาสวยครับฮุกซ้ายทีหนึ่ง แหม่คุยเน็ตเดินเลยครับเดินจ้วงเลยครับไม่สนครับ ปลายยก
พลิกกันใหญ่เริ่มแจกแล้วยิ่งพลิกยิ่งรวยปีสองพลิกหาสัญลักษณ์คุณภาพจิงโจ้เหล็กหรือ พี แซกลุ้นรวยพิมพ์ เจ เจ แอล หรือ พี แซด สี่ ตามด้วยเลขรหัสหลังแผ่น เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสาม เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดย Blue Scope
Happy ทั้งปีกับ Mitsubishi Hello Happy Year ซื้อรถวันนี้รับส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดหมื่น บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
แม่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ รดน้ำผักจ้า
ใช้เครื่องพ่นข้าวอายมาเร็วกว่ามั้ง
ว้าย
ของเขาดีลองดูดิ
หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ชีวิตจริงบางทียิ่งกว่าละครอีก เรื่องปวดหัวเยอะ ขอซาร่าแผงหนึ่งค่ะ
ผมขอซาร่าขวดหนึ่งด้วยครับ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา
ปวดหัวเลือกซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
ภาพช้ายกที่สองนะครับ เกมเรื่อยๆมาเรียงตั้งแต่ต้นยกมาถึงช่วงปลายครับจังหวะการแลกหมัดเราจะเห็นได้ชัดว่าอำนาจนั้นสายตาดีแล้วชิงความไวนะครับนะครับ ต่อยแล้วฉากออกไป ขอบคุณดรประวิตรโรจนะเพียรสถิตนะครับบริษัทปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้งปุ๋ยไข่มุกตรากังหันกาแล็กซี่ปุ๋ยรุ่งอรุณประวิตรกรุ๊ปสนับสนุนเกษตรกรไทยและขอบคุณตำรวจทางหลวงทุกพื้นที่ครับ
ครับเดินทางมาถึงยกที่สามนะครับความเข้มข้นตื่นเต้นเร้าใจทวีความ สนุกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดูครับว่าอำนาจนั้นชกใน ความเหนียวแน่นรัดกุมมากนะครับปลายยกที่แล้วนั้นทำได้ดี ขณะที่ร็อกกี้ฟูเอนเตสก็เป็นฝ่ายเดินมาเสียหลักไม่นี่ครับมวยที่ชกมาเยอะ มีสปิริตก็จะไม่ซ้ำเติมนะครับ
จังหวะที่ก้มต่ำกว่ามาตรฐานนะครับทำให้หัวนั้นทิ่มออกไปนอกเชือก
อำนาจนั้นจดจ้องตาไม่กระพริบเลยนะครับ ใช้จังหวะการยับซ้ายแล้วพอคู่ต่อสู้เข้าประชิดก็จะใช้การบล็อกให้ได้ครับ
เป็นต้นยกที่สาม
วงในไม่เอาด้วยนะครับไม่มีลูกตอดครับหากเล่นวงนอกดีกว่าครับอำนาจ
หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นี่ถือว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมของแชมป์โลกชาวไทยนะครับ อดีตที่ผ่านมานั้นมามีมากมายดูครับอำนาจจะเป็นคนล่าสุดได้หรือเปล่า
ต้องระวังฮุกซ้ายของร็อกกี้นะครับ
ชิงออกแบบนี้สวยนะครับตบฮุกซ้ายครับเข้ากกหูไม่ได้ถอยมากนะครับใช้การชิงจังหวะชิง ชิงเหลี่ยมกันนะครับ ดูครับหนึ่งสองสามสี่ห้า มาห้ามาสวยสวยมากครับชุดนี้เข้าตาครับ
โอ้ชัดเจนครับชัดเจน
เป็นลูกแม่นเลยนะครับเพราะว่าโดนทุกหมัดโอ้ศีรษะกระแทกกันครับเมื่อสักครู่
ต้องระวังนะครับต้นยกนั้นศีรษะกระแทกแล้วแม่วันนี้อำนาจ รัดกุมมากครับแล้วมีจังหวะวินาทีทอง
นี่
สิ่งที่เราเห็นได้ชัดคือลูกแม่นของอำนาจนั้นแม่นแล้วนะครับ
คือชกเอาคะแนนเอาความ บันเทิงให้กับผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าชัดเจนเหลือเกินนะครับยกนี้ นี่ครับ
โอ้ลูกนี้ครับแม่มีเหลี่ยม
ขา
เหลี่ยมมวยไทยนิดหน่อย
ขา ล็อกกี้ขาไปขัดกันเองครับ
อาจจะโดนดันโดนผลักนิดนึงแต่ว่านี่ครับเตือนครับกรรมการโซนี่นะครับ
แต่ยกนี้ถือว่าค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับการออกหมัดสวยๆของอำนาจ ดึงจังหวะนี้ครับไม่หลุดเข้าวงในปั๊บล็อกเลยครับ
นี่เป็น ถือว่าเป็นผลงานที่มองเห็นแล้วชัดกว่ายกที่สองนะครับ หลายจังหวะที่ทำได้ดีครับแต่ต้องระวังฮุกซ้ายให้ดีนะครับ อำนาจขวาตกนั้นเจอฮุกซ้ายของล็อกกี้จะอันตราย
ปลายยกนะครับ ล็อกกี้ยังเดินนี่ครับเราชิงออกก่อนครับชิงออกหมัดก่อน แล้ว
สายตาความเร็วเราได้เปรียบแล้วนะครับ
ดูครับจังหวะไล่แขนนะครับ ล็อกไว้เลยครับ โอ้โหลูกนี้แรกสวยครับแม่เสี่ยงเหมือนกันครับจังหวะแรกเพราะของเขานั้นต้องยอมรับว่าหนักกว่านะครับ
รถเกี่ยวนวดข้าวของเกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มไวไฟเร็วแรงรวย
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไปเกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อเอ็นกล้ามเนื้อทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรังบรรเทาด้วยไดฟิลีนไดฟิลีนมีตัวยาไดโคลฟีแนคไดฟิลีน
คืนนี้เรามาย้อนเวลาอีกครั้งนะคะ
มหัศจรรย์แชมพูสระเปลี่ยนสีผมพาแคเบซี่แค่สระก็เปลี่ยนสีผมได้ง่ายๆ
คุณยังดูสวยเหมือนเดิมเลยนะ
พาคาเบซี่มีจำหน่ายแล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาแผนโบราณแก้กระษัยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหารยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิตอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ชมผลงานของอำนาจเกษตรพัฒนาในยกที่สามนะครับ ยกระดับความแม่น และความไว ให้ชัดเจนขึ้นกว่ายกที่สองซึ่งท่านผู้ชมเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นยกที่ดีของอำนาจในยกนี้นะครับ ขอบคุณแชมพูสระเปลี่ยนสีผมพาแคเบสซี่ ตู้เชื่อมลวดเชื่อมเดอะซัน หลังคาเหล็กสตาร์เทค ผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกายโอลักเซียมโรงแรม วี วัน โฮเทลจังหวัดนครราชสีมา
เดินทางมาถึงยกที่สี่แล้วนะครับ นี่เป็นศึกครั้งสำคัญสำคัญในวงการมวยบ้านเราและก็ของอำนาจเกษตรพัฒนานะครับ สามยกดูเรา ไม่เป็นรองนะครับจะดีกว่าด้วยซ้ำมา นี่เวียงครับแขนซ้ายนั้นเวียงนิดนึงแต่ว่าล้มง่ายเหลือเกิน
จังหวะขาลอยพอดีครับ กรรมการเตือนเป็นลักษณะผลัก
ก็ ดีโอ